เออ คือ ฉันลืมของอ่ะ ฉันก็เลยกลับเข้ามาเอา คือว่า ฉัน ฉันไปดีกว่า
คุณบอกผมว่าอย่าอยู่ใกล้คุณ ให้อยู่ห่างคุณ ผมทำไม่ได้ คุณอยากรู้ไหมว่าทำไม ผมรักคุณ
เฝ้าตามหาว่ารักของฉันอยู่ที่ไหน เพียงมาเติมให้เต็มหัวใจ มันเหงาและไม่มีใครมันนานแสนนาน ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ฉันไม่รู้ว่าฉันจะใช้ชีวิตที่เหลือยังไง เป็นวงกลมวงเดิมที่เริ่มจะช้าลงเป็นวงกลมส่วนเซและใกล้จะสิ้นแรง ฝืนทน ต่อไปไม่ไหว เพียงเดียวดายในใจก็ยังพลัำเพออยู่คิดถึงเสี้ยวที่ขาดหาย ถอนใจ ล้มลงลำพัง เหมือนกับใจของฉัน มีแค่
คุณอยู่ไหน ออกมาคุยกันให้รู้เรื่องนะคุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำกับผมเมื่อคืนนะ ไม่ได้ผมไม่ให้คุณไปไหนทั้งนั้นคุณเป็นเมียผมนะคุณจำไม่ได้
เฮ้ยนี่คุณคุณนี่คุณหยุดพูดมั่วเลยนะฉันไม่ได้เป็นอะไรกับคุณ
ไม่ได้เป็นอะไรงั้นเหรอ แล้วเรื่องเมื่อคืนน่ะเรื่องเมื่อคืนของเราไง
นี่ แป้งเข้าใจผิดไปกันใหญ่แล้วนี่
เข้าใจถูกแล้วแป้ง
ทีนี้คุณจะหยุดพูดเลอะเทอะได้หรือยัง
ก็ไม่รู้สินะ ผมไม่เหมือนใครบางคนแถวนี้ที่ไม่มีหัวใจ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเนี่ย ผมเรียกว่ามีอะไร และที่สำคัญเราแต่งงานกันแล้ว ผมมีสิทธิ์ในตัวคุณ ผมไม่ให้คุณไปไหน
แล้วใครบอกว่าฉันจะไปไหน
อ่ะ ก็ ไอกระเป๋าพวกนั้นนะ
ฉันก็แค่จะย้ายไปอยู่เรือนผึ้งหลวง ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่
ก็ไม่รู้แหละ ก็ไม่ได้อยู่ดี
เอ๊ะนี่คุณ ฉันจะย้ายไปอยู่ที่ไหนมันก็เรื่องของฉันหรือเปล่า
งั้นผมถามหน่อยทำไมคุณไม่อยากอยู่ที่นี่ คุณกลัวผมเหรอ ไม่ใช่สิ ผมว่าคุณน่าจะ กลัวตัวเองมากกว่า
นี่คุณ ทำไมฉันต้องกลัวคุณด้วย
ไม่กลัวก็ดี